ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเครื่องทดสอบเรา มารไม่มีบารมีไม่เกิด อะไรก็ตามจะไม่มีอุปสรรคไม่มี พระพุทธเจ้าของเราบอกว่าการสั่งสมคุณงามความดีที่จะไม่มีอุปสรรคไม่มี มันต้องมี ไม่มากก็น้อย ให้เราตั้งใจเวลาการสั่งสมบุญบารมีจะไม่มีอุปสรรคไม่มี มันต้องมี พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยกลัวอุปสรรค การมีอุปสรรคเนี่ยเป็นการวัดสติปัญญาวัดบารมีของเราไปในตัว เราจะผ่านได้ไหม มีเครื่องทดสอบ เข้มแข็งไหม สติปัญญาเราผ่านได้ไหม ตัดได้ไหม ปลงได้ไหม วางได้ไหม นี่เป็นเครื่องทดสอบแต่ละครั้งด้วย ถ้าเราอยู่ดีสบายเนี่ย ไม่มีเครื่องมากระทบ เราจะไม่รู้เลยว่าความโกรธ ความโลภ ความหลง ยึดมั่นถือมั่น เรามีมากน้อยขนาดไหน แต่พอมากระทบ เราจะรู้เลยว่าเรายังมีอยู่ เรายังละไม่ได้ เรายังวางไม่ได้ ยังปลงไม่ได้ ยังมีมาก ตัวตนก็ยังมีมาก เนี่ยเป็นเครื่องทดสอบ เราอย่าได้ไปโทษปัญหา โทษอุปสรรค ให้มามองที่ว่านี่ ให้มองเห็นความบกพร่องตัวเรา ถ้ามีเครื่องทดสอบอะไรก็ตามมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราผ่านได้สบาย เซยได้ ผู้ใดมาด่าก็เซย ไผเว้าพื้นก็เซย ผู้ใดสิมายินดียินร้าย เฮาบ่ไปยินดียินร้ายแล้ว มีสติ ถูกติฉินนินทาว่าร้ายอะไรต่างๆ เราจะไม่โต้ตอบ เรามีสติรู้เท่าทัน อารมณ์เชื่อในกฎแห่งกรรมอย่างเงี้ย ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น เราจะเชื่อตรงนี้ เราจะไม่ไปทำอะไรที่จะให้เป็นกรรมเป็นเวร ที่จะไม่ไปต่อกรรมต่อเวรกับใครอย่างเงี้ย ให้มันหยุดที่เรา เขาไม่หยุดก็ตาม ให้มันหยุดที่เรา เขาด่ามาเราจะไม่ไปด่าตอบอย่างเงี้ย เขาโกรธมาเราจะไม่ไปโกรธตอบ คือให้มันหยุดที่เรา เราไม่โกรธเราได้บุญ เราไม่ด่าเราได้บุญ เขาได้บาป ปล่อยให้กฎแห่งกรรมเนี่ยจัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเชื่อในกฎแห่งกรรมนี้ เราจะรู้เลยว่าใครทำอะไรได้อย่างนั้น ก็จะเกิดคุณค่าเกิดสติปัญญา เราจะไม่มีเวรมีภัยกับใคร เชื่อมั่นในบุญ ว่าการกระทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นบุญ บุญเป็นชื่อแห่งความสุข ความสบายใจ เราจะปรารถนาอะไรที่เราได้สวดนิธิกันตสูตร เทวดาและมนุษย์ปรารถนาอะไรก็จะได้สิ่งนั้นด้วยบุญ บุญจากไหนจากที่เรามาทำอย่างนี้ ทานศีลภาวนา มันก็จะเกิดขึ้น เมื่อถึงบุญเวลาเราได้ เวลาเราทำแล้วเวลาถึงเราปรารถนา เวลาที่ผลบุญให้แล้ว เราจะได้รับความสุข ไปไหนก็มีความสุขสบาย ปลอดภัย มีหมู่ดี คณะดี กัลยาณมิตรดี เจอแต่คนดี ได้ยินแต่สิ่งดีๆ ได้ฟังแต่สิ่งดีๆ นั่นคือบุญเด้ โยมพ่อโยมแม่